อนาคตอันใกล้ หากใจเรามุ่งมั่น ความฝันอาจจะเป็นความจริง ยอมสละบางสิ่ง แล้วจะได้อีกบางสิ่ง สาธุชนทั้งหลาย จากที่นา อันไม่มีน้ำ แต่เมื่อมีโครงการผ่านมา จะมีน้ำท่าที่อุดมสมบูรณ์ อย่ากันนั้นเลย นับบัดนี้เตรียมความพร้อม ความสุข การพักผ่อน ที่มีความสงบสุขร่มรื่น มีอาหารรับประทานพอประมาณ ไม่รวย แต่ไม่จน สาธุชนทั้งหลาย โครงการขุดคลองนี้ เป็นผล ส่งผล ให้ผลแก่ชุมชนเรา ยิ่งเจ้าของนาที่มีคลองนี้ผ่าน ท่านจงอนุโมทนาสาธุการ ยินดีปรีดา เตรียมรับความสุขได้เลย เจริญพร